สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับเทคนิควิธีการใช้งานโปรแกรม arcgis Desktop กัน วันนี้นะครับจะนำเสนอเทคนิควิธีการใช้งานโปรแกรม arcgis Desktop ในส่วนของ extension ที่ชื่อว่า Spatial Analyst นะครับ โดยเครื่องมือที่จะนำเสนอนี้จะเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Aspect หรือเครื่องมือที่ใช้ในการคำนวณทิศทางความชันของตัวข้อมูลกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การที่เราจะใช้งานเครื่องมือ Aspect หรือการหาทิศทางความชันตรงนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมี extension ที่ชื่อว่า Spatial Analyst กันก่อนนะครับ ฉะนั้นก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปทำการเปิดความสามารถให้กับโปรแกรมนะครับ ไปที่คำสั่ง Customize จากนั้นเลือกที่ extension และเช็คถูกที่ extension ที่ชื่อว่า Spatial Analyst หรือการวิเคราะห์เชิงพื้นที่นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ close หน้าต่าง extension ไปนะครับ ทีนี้ข้อมูลตั้งต้นที่สำคัญในการใช้งานเครื่องมือ Aspect หรือทิศทางความชันนี้ เราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลที่เป็นการเก็บค่าความสูงนะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้ข้อมูล raster ที่มีการเก็บค่าความสูงที่ชื่อว่า elevation เอาไว้นะครับ จากนั้นเราไปหาเครื่องมือกันนะครับ โดยการใช้งานหน้าต่าง Arc Toolbox นะครับ ก็เปิดหน้าต่าง Arc Toolbox ขึ้นมาและไปที่ชุดเครื่องมือที่ชื่อว่า Spatial Analyst จากนั้นนะครับมองหา toolset ที่ชื่อว่า Surface นะครับ เครื่องมือตัวแรกเลยที่อยู่ใน toolset ที่ชื่อ Surface ก็คือ Aspect หรือทิศทางความชันนั่นเองนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เครื่องมือ Aspect เป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายๆนะครับ มีแค่พารามิเตอร์ 2 ตัวเท่านั้นที่เราทำการกรอกลงไปนะครับ ตัวแรกก็คือ input raster นะครับ ก็ใส่ raster ที่ทำการเก็บค่าความสูงเอาไว้นะครับ เลือกเป็น elevation จากนั้น output นะครับ ให้เก็บไว้ใน drive ที่เราต้องการหรือว่า directory ที่เราต้องการ ในที่นี้จะเก็บไว้ใน drive C folder raster database นะครับ ในโฟลเดอร์ raster ที่ชื่อว่า raster processing นะครับ ตั้งชื่อว่า aspect นะครับ เพียงแค่นี้ก็เซตพารามิเตอร์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็คลิกโอเคเพื่อประมวลผลนะครับได้เลยนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลนะครับ เครื่องมือ Aspect หรือว่าทิศทางความชันออกมานะครับ ทีนี้ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นข้อมูลตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีการจัดค่าของสีให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งค่าของสีนะครับ แต่ละสีก็จะมีทิศทางความชันของข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้เราสามารถใช้ ArcGIS Desktop Help ในการเทียบเฉดสีนะครับ กับทิศทางต่างๆได้นะครับ ก็ไปเปิด ArcGIS Desktop Help ขึ้นมา และ search คำว่า Aspect นะครับก็กด enter ครั้งหนึ่ง นะครับทีนี้พอได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับก็คลิกที่ผลลัพธ์ตัวแรกได้เลยนะครับ จะเห็นว่านะครับ ใน ArcGIS Desktop Help เนี่ยเขาก็จะอธิบายว่านะครับการใช้งานเครื่องมือ Aspect นะครับมีความหมายยังไงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับและที่สำคัญเลยก็คือจะมี เข็มทิศนะครับที่แสดงทิศทางความชันต่างๆตามเฉดสีเอาไว้ให้เราด้วยนะครับเราสามารถนำเอาเฉดสีตรงนี้นะครับไปเทียบกันกับผลลัพธ์นะครับที่ได้ในตัวโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นเครื่องมือง่ายๆนะครับที่ใช้ในการคำนวณในเชิงพื้นที่นะครับก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่าเครื่องมือตัวนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการวิเคราะห์เชิงพื้นที่ของทุกๆท่านได้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ